อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมลิฟฟอร์ด พี พี ดี นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมเช่นเคยนะครับ ฟอร์ดสาขาพระประแดง เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านฟอร์ดครับ วันนี้พามาชมเจ้าตัวนี้ครับ Ford Everest Wildtrak นะครับ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีส่วนลดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ส-ส่วนลดจุกๆเลยนะครับ ลดล้างสต็อกนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวขับสี่นะครับ เกียร์ สิบ สปีดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเจ้าตัวนี้กันนะครับ ว่าภายนอกและภายในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ก่อนไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับนะครับ เรามาดูรอบตัวรถคันนี้กันนะครับ เริ่มจากตัวอ่าไฟก่อนเลยนะครับ ไฟเป็นไฟ C-Cam นะครับ แอล อี ดี C-Cam นะครับ Daytime Running Light นะครับ ส่องสว่างตอนกลางวันได้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังมีไฟอัจฉริยะนะครับ คือไฟอ่าอ่าเปิดเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เบี่ยงหลบมอไซค์หรือรถคันด้านหน้า ให้ลดการเกิดความเสี่ยงอันตรายได้อัตโนมัติเลยนะครับ อัจฉริยะมากๆนะครับสำหรับตัวไฟนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวคานนะครับ คานที่คาดมาถึงกระจังหน้านะครับ คานเป็นคานสีดำกราไฟต์นะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ สีตัดมาถึงโลโก้เลยนะครับ โลโก้เป็นตัวอ่าฟอร์ดสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวโลโก้ของ Everest Wildtrak นะครับ รวมถึงจะมีสลักคำว่า Wildtrak นะครับ สลักยี่ห้อเลยนะครับ อยู่ที่ฝากระโปรงนะครับ เป็นอะคริลิกนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ แข็งแกร่งและดุดันจริงๆนะครับสำหรับรูปรูปทรงของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวกระจังหน้านะครับ เป็นตัวแผงระบายความร้อนด้านหน้าแบบแผงรังผึ้งนะครับ ตัวนี้มีรูระบายที่ใหญ่นะครับ สามารถรับลมได้เยอะและระบายความร้อนออกจากตัวออกจากตัวเครื่องได้ดีนะครับ บอกได้เลยว่าดีงามมากๆนะครับทำให้เครื่องนะครับ เกิดความร้อนได้ยากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เราไล่ลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังรอบคันเลยนะครับ เอาไว้ตรวจจับรถนะครับ หรือว่าสิ่งกีดขวางนะครับ หรือเกิดการเกิดอันตรายนะครับ ตัวนี้จะมีระบบสัญญาณเตือนมาให้ทางด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต่อนิดนึงนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวกล้องนะครับ กล้องที่ให้มากับตัวรถนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็จะมีกล้องอยู่รอบๆคันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับ คอยตรวจสอบสิ่งกีดขวางหรือรถคันด้านหน้านะครับ หรือเป็นระยะเบรกของเรานั่นเองนะครับ คอยเตือนเรานะครับ บอกได้เลยว่าดีงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันต่อนะครับ เริ่มจากตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อเป็นซุ้มล้อเดิมนะครับ สีดำกาไฟนะครับ ขนาด สาม นิ้วนะครับ บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับ สีตัดกับตัวรถได้ดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวอ่ายางนะครับ ยางเป็นยางของอ่า Goodyear Wrangler นะครับ เช่นเคยนะครับ Territory นะครับ ยางเป็นยาง Highway Terrain นะครับ ก็คือขับทางถนนไฮเวย์นะครับ ตัวนี้เป็นยางที่รีดน้ำได้ดีนะครับ บอกได้เลยว่าเงียบมากนะครับ ภายในห้องเครื่องหรือภายในห้องโดยสารนะครับ ตัวยางจะเงียบมากๆนะครับสำหรับยาง Highway Terrain ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับอ่าตัวขนาดของยางนะครับ ขนาดของยางเป็นขนาด สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็คือหน้ากว้าง สองห้าห้า นะครับ สูง ห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็ขนาดวงล้อนะครับ คือ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นสีดำ two-tone ตัดกับสีเทานะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ตามแบบฉบับของ Ford เราเลยจริง ๆ นะครับ แล้วก็เรามาดูแผงระบายความร้อนด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผงระบายความร้อนด้านข้างนะครับ ที่จะช่วยระบายความร้อนออกจากตัวเครื่องอีกฝั่งหนึ่งครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับอ่าสลักอะคริลิกคำว่า Bi Turbo นะครับ หรือ Turbo คู่นั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ต่อมาเป็นตัวกระจกอ่าอัจฉริยะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้มีอะไรซ่อนอยู่ในกระจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะครับ เป็นตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ขอบข้างกระจกนะครับ แล้วก็สีสวยงามมากๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวที่สองนะครับ ที่จะมองทำให้เรามองเห็นรอบคันนะครับ มุมอับนะครับรถด้านข้างนะครับ มีกล้องมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีไฟด้านล่างมาอีกนะครับ ไฟด้านล่างนะครับ เพิ่มความส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับ มุมอับใต้กระจกเรานั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะมีอ่าอะคริลิกสลักคำว่า Wildtrak ด้านข้างอีกนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว Everest Wildtrak นะครับ ก็จะสลักให้เราเห็นได้เลยนะครับสำหรับคำว่า Wildtrak นะครับ ตัวบันไดครับ บันไดเป็นสีดำตัดอ่าสีเงินนะครับ ตัวนี้บันไดเป็นบันไดยิงทรายกันลื่นนะครับสำหรับเด็กหรือคนชราที่ปีนขึ้นรถนะครับ จะลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ยากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่ฝาถังน้ำมันกันครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ฝาถังน้ำมันจะเป็นอ่าสำหรับตัวรถนะครับ ถ้าปลดล็อกนะครับ สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดที่ไหนเลยนะครับ แค่กดลงไปนิดนึงนะครับ เปิดได้เลยนะครับ ถ้าถ้าหากรถล็อกอยู่นะครับ มันก็จะปิดอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับ เริ่มจากตัวไฟนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี Signature นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full แอล อี ดี นะครับ ลากยาวมาถึงอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เพิ่ม ทัศนวิสัยในเวลากลางคืนได้ดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวสปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์เป็นตัวสปอยเลอร์สีส้มนะครับ ตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันนะครับ สิ่งกีดขวางหรือรถนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เวลาเราถอยหรือเดินหน้านะครับ จะมีตัวนี้คอยแจ้งเตือนตลอดนะครับ ว่าเรา อ่า ใกล้เกิดอุบัติเหตุแล้วหรือยังนะครับทำให้ลดการเสี่ยงการเกิดอันตรายได้ดีเลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกฝั่งท้ายนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นในเวลากลางคืน หน้าฝนหน้าหนาวได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับเรามาดูกล้องตัวที่สามกันครับ กล้องตัวที่สามนี้จะอยู่ด้านท้ายสุดเลยนะครับ จะเป็นตัวอ่ากล้องมองหลังนั่นเองนะครับ คอยมองนะครับ แสดงอยู่ที่จอ สิบสอง นิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูจอ สิบสอง นิ้วภายในรถนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับลงมาเป็นตัวยิงทรายกันลื่นนะครับ แล้วก็เป็นกันรอยด้วยนะครับสำหรับเวลาเราขนของนะครับ เราบรรทุกของนะครับ ยกของขึ้นยกของลงนะครับ เสียดสีนะครับทำให้บางทีอาจทำให้เกิดรอย เราผลิตตัวนี้มานะครับ เพื่อทำให้ไม่เกิดรอยด้านท้ายรถนั่นเองนะครับ เวลาเราขนของนะครับ ต่อมาครับมาดูด้านข้างอีกนิดนึงครับ ก่อนเข้าไปข้างในนะครับ ด้านข้างนะครับ ที่ยังไม่ได้พูดไปนะครับ จะเป็นตัวช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเป็นโช้ค monotube นะครับนั่นคือโช้คแก๊สผสมน้ำมันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว arm แบบวัดลิงก์นะครับ คอยยึดตัวเพลากับตัวล้อนะครับ ไม่ให้รถ กระโดดนะครับ ไม่ให้รถแบบเหินจนเกินไปนะครับ เวลาขึ้นเนินลงเนินนะครับ หรือเวลาลงหลุมนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ว่าภายในตัวรถจะมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ปิดเลย
นะครับภายในเจ้าตัวรถ Ford Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ตัวนี้นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับหน้าจอสองหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอแรกนะครับ หน้าจอฝั่งตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะครับ เชื่อมต่อกับแอป Ford Pass นะครับ สามารถเชื่อมทางได้ได้ทาง Android อ่า Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีด้ายตัดสีส้มสลักคำว่า Everest อย่างนี้เลยนะครับ อ่า ตัวแอร์นะครับ แอร์ปรับได้สองฝั่งนะครับ ทั้งฝั่งคนโดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ อ่า เป็นตัวแอร์ตัดด้วยโครเมียมนะครับ บอกได้เลยว่า อ่า ตัดเข้ากับตัวรถมากๆนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยจะเป็นตัวตัดด้วยด้ายส้มนะครับ สวยงามมากๆครับ ต่อมานะครับ เกียร์เป็นเกียร์สิบสปีดนะครับ บอกได้เลยว่าถึงใจแน่นอนนะครับ ลงมาตรงนี้เป็นจุดใส่ใส่แก้วน้ำนะครับ ตัวนี้ขยายได้นะครับ แก้วเราใหญ่ไปขยายให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็แก้วไม่คว่ำไม่หกแน่นอนนะครับ แน่นแน่นอนนะครับ ต่อมาตรงด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นตัวเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ Type C ครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือที่เป็นปุ่มๆนั้นก็คืออ่าตัว Wireless Charge นะครับ เอาไว้สำหรับโทรศัพท์ที่รองรับ Wireless Charge นะครับ วางปุ๊บแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ ดีงามมากๆนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวปรับระดับขับเคลื่อนครับ มี four high four low แล้วก็ two high นะครับ เป็น Drive Mode ครับ และตัวตรงนี้นะครับเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้าครับ งัดขึ้นปุ๊บก็จะเป็นเบรกมือเลยนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็นตัว Parking Auto นะครับ ก็คือถอยหลังจอดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เป็นตัว Traction Control นะครับ ตัวนี้แนะนำอย่าไปปิดนะครับ เป็นตัวกันลื่นนะครับ กันถนนลื่นนะครับ ด้านล่างลงมาเป็นตัวปรับโหมดนะครับ โหมดตัวรถปรับได้ถึงหกโหมดเลยทีเดียวเชียวนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ ตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะภายในตัวรถนะครับ ตัดด้วยด้ายส้มแล้วก็เย็บคำว่า Wildtrak อย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตัดด้วยสีส้มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ฝั่งด้านหน้านะครับ สองที่นั่งด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูสองที่นั่งด้านหลังกันครับ อ่า ลืมบอกไปนะครับ ตัวคอนโซล คอนโซลด้านหน้านะครับ มีเก๊ะสองตัวนะครับ บอกได้เลยว่าใส่ของได้เยอะมากแน่นอนนะครับ นี่เลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใส่เอกสารเอกสารอะไรนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ฝั่งด้านหลังคนขับนะครับ ฝั่งสามที่นั่งกลางนะครับ ก็จะมีลำโพงนะครับ ลำโพงมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ ภายในตัวรถบอกได้เลยว่าเสียงถึงใจแน่นอนนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวปรับอ่าแอร์ด้านหลังนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าแอร์ถึงทุกคนแน่นอนนะครับ ตัวนี้ปรับความเย็นแอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอ่า ยู เอส บี และ Type C เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังที่มีเพิ่มมาก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเสียบปลั๊กสามตาได้นะครับ บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนครับ บอกได้เลยว่าดีงามมากๆครับ เดินทางไกลๆนะครับ ไปถึงแน่นอน
อ่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว Ford Everest Wildtrak สองจุดศูนย์ ดีเซลคันนี้ครับ สีบอกได้เลยนะครับ สีออกชาไทยนะครับ สีอ่าส้มเข้มๆนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ และภายในอย่างที่เห็นไปนะครับ ตัวด้ายนะครับ ตัดกับตัวรถได้สวยงามมากๆเลยนะครับ ย้ำราคาอีกทีนึงนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ มาพร้อมกับส่วนลดนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ หรือฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่ ศูนย์ นะครับ ด้านล่างนะครับ หรือเป็น อ่า คิว อาร์ Code ไลน์ด้านล่างนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ พร้อมตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พร้อมให้ข้อมูลตลอดนะครับ ทักมาถามได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่า คลิปถัดไปนะครับ จะมารีวิวคันไหนนะครับ รถ อ่า รถชุดแต่งแบบไหนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ รอติดตามชมได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ส่วนลดเราจัดให้แบบจุกๆแน่นอนนะครับ รอติดตามได้ที่ช่อง Reef Ford พี พี ดี เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ